พระองค์ ประวัติพระองค์เป็นลูกกษัตริย์ มีครบหมดความสุขทุกอย่าง แต่ ออกจากเรือน ทั้งที่พ่อแม่ยังร้องไห้น้ำตานองหน้า เพื่อแสวงหาความไม่ตาย นะ เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายเห็นบรรพชิต ตัดสินใจออกบวชดีกว่า แสวงหาความไม่ตายเอ๊ะเราต้องตายด้วยเหรอเนี่ย ทุกคนในห้องนี้ก็ต้องตายแต่ไม่มีใครขวนขวายที่จะ ดิ้นรนหาทางที่จะไม่ตายทำยังไง นั้นผู้เจ้าเราคิดนอกกรอบไม่ตายต้องมี ทดลองหาดู ดังนั้นในยุคนั้นฤาษีโยคีทั้งหลายที่ออกป่าก็หาความไม่ตายนี่แหละว่าไม่ตายจะทำยังไง แต่ไม่มีใครหาเจอคนที่หาเจอคือสัมมาสัมพุทธะ ซึ่งนานๆจะเกิดขึ้นที นะ ดังนั้นเมื่อผู้เจ้าทดลองทำตามแบบสมณพราหมณ์เหล่าอื่นแล้ว บูชาน้ำก็เอาคิดว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์เดินลงสู่น้ำในเวลาเช้ากลางวันเย็น วันละ3 เวลา ก้มกราบกองไฟก็เอากินอุจจาระปัสสาวะวัวควายเป็นอาหาร ทำตัวเป็นชีเปลือย โยมทำได้อย่างผู้เจ้าสักครึ่งหนึ่งไหม นะ อุจจาระปัสสาวะกล้ากินไหม นะ ผู้เจ้าไม่อาบน้ำเป็นปี เล่าให้พระสารีบุตรฟัง ผลที่สุดมาอดอาหารกลั้นลมหายใจ ทำทุกอย่างลองซิว่าจะเป็นยังไงนั่งบนหนามเห็นโยคีก็ทำเอามั่งเดินบนหนามนอนบนหนาม คิดว่าการทำอัตตกิลมถานุโยโคการทำอย่างนี้จะหลุดพ้นจากความแก่เจ็บตายได้ ไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จก็กลับมากลืนกิน อาหารหยาบคือคำข้าว ปัญจวัคคีย์หนีไปเลย เห็นว่าเวียนมาสู่ความมากๆแล้วกินข้าวแล้ว อดอาหารแทบตายยังไม่บรรลุเลยกินข้าวจะบรรลุได้ยังไง ปัญจวัคคีย์คิดอย่างนี้ก็หนีผู้เจ้าไป แต่หลังจากผู้เจ้าใคร่ครวญแล้วว่าหนทางเหล่านี้ไม่ใช่หนทางหลุดพ้นแน่นอน ก็เลยกลับมากลืนกินอาหารหยาบ แล้วก็ระลึกถึงที่สมัยพระองค์เคยเจริญอานาปานสติเข้าสมาธิ ก็เลยเข้าฌาน 1 2 3 4ด้วยอานาปานสติ จนกระทั่งตรัสรู้วิชาสาม 1ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ญาณในการหยั่งรู้อดีตไม่มีประมาณ 2จุตูปปาตญาณ ญาณในการ หยั่งรู้ว่าสัตว์ทำกรรมอะไรจะได้ไปเกิดในอะไรไม่มีประมาณ และญาณที่สามอาสวัคยญาณ ญาณในการสิ้นไปแห่งอาสวะ รู้ว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของพระองค์การเกิดอีกย่อมไม่มี